ครับ สวัสดีครับ วันนี้อากาศเย็นๆนะฮะ สบายๆ ฝนตกชื้น บ้านก็ฝนรั่วเหมือนกันฮะเนี่ยหลังคาเพิ่งจะซ่อมไปจุดหนึ่งแล้วนั่นคือที่ห้องนอนก็รั่วไปจะต้องใช้กระถางมาลอง มันเป็นความเสื่อมของสิ่งต่างๆ ที่เป็นไปตามกาลเวลาเป็นธรรมดาเนาะ บางสิ่งบางอย่างก็จากเราไปโดยที่เราไม่คาดคิด วันนี้เราจะมาคุยในนี้ไม่คุยเรื่องการสูญเสียนะ แต่จะคุยเรื่องที่โพสต์ไว้ครั้งที่แล้วคือเรื่องของ comfort zone นะครับ ครับ ก็มีคำกล่าวคำหนึ่งที่เคยมีคนกล่าวไว้นะครับ ไม่บอกว่าใครนะไปหาเองนะครับ บอกว่า มีแค่คนบ้าเท่านั้นนะครับ ที่คิดว่าการทำอะไรซ้ำๆแบบเดิมๆ จะให้ผลที่มันแตกต่างและยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ comfort zone เนี่ยเป็นจุดที่เราคุ้นเคยนะครับ มันคืออะไรกันแน่ มันก็คือจุดที่เราอยู่แล้วสบายใจ จุดที่เราอยู่แล้วรู้สึกปลอดภัย จุดที่เราอยู่แล้ว เรารู้สึกว่ามั่นคงนั่นเองนะไม่อยากคืออยู่จนไม่อยากจะออกไปไหน แต่คราวนี้เรามาดูความหมายมันหน่อยว่าไอ้ comfort zone เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรไหมสำหรับใครก็ตามนะฮะเมื่อมีการพัฒนาตัวเองไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยทำสิ่งต่างๆ ได้จนรู้สึกสบายไม่มีความกังวลแล้ว อันนี้นะฮะ คุณจะเข้าถึง comfort zone ของการทำงานหรือการอยู่ใช้ชีวิตในลักษณะนั้น การได้อยู่ในสภาวะแวดล้อม ที่คุ้นเคย การได้อยู่กับเพื่อนร่วมงานที่ คุ้นชิน การได้อยู่กับ สถานที่ทำงานหรือว่ารูปแบบการทำงานต่างๆ ที่เรารับมือได้โดยที่เราไม่ต้องคิด อันนี้คือลักษณะที่เราอยู่ใน comfort zone นะครับ เราก็จะไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอะไรมาก บางทีหลับตาทำงาน หลับตาทำงานทำไปคุยไปทำไปแบบไม่มีสติมันก็ทำได้ งานก็ไปได้ด้วยนะครับเนาะ บางทีไปได้ดีด้วย นั่นแสดงว่าคุณถึงจุดอิ่มตัวของการพัฒนาในจุดนั้นแล้ว ก็แสดงว่า comfort zone เนี่ยเป็นจุดของการพัก การพักของการพัฒนาหรือการก้าวเดินของเรานั่นเอง ถ้าเราเดินมาถึงจุด comfort zone เมื่อไหร่ปุ๊บแสดงว่างานเราเริ่มอิ่มตัวงานเราเริ่มถึงจุดที่เราอาจจะพัฒนาถึงขีดสุดแล้ว ถ้างานของคุณไม่ได้สร้างความท้าทาย ไม่ได้สร้างความวิตกกังวล ไม่ได้สร้างความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเองต่อเพื่อจะไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยนั่นแสดงว่าคุณอยู่ใน comfort zone ซึ่งเป็นจุดพักของความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่สำหรับคนที่รักการพัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะไม่อยากหยุดพักที่ comfort zone อย่างนั้นตลอดไปนะครับ มันก็เหมือนจุดพักอะมาถึงจุดพักหนึ่งปุ๊บก็โอเค พักผ่อนไปสักพักหนึ่งก่อน เมื่อพักผ่อนเสร็จปุ๊บมองต่อไปต่อนะครับ ก็จะต้องมองหาสิ่งใหม่ ๆ ซึ่งมันท้าทายแล้วก็มีเป้าหมายที่สูงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของคนที่มองการเพื่อจะพัฒนาตัวเองให้ไปถึงระดับที่มันสูงถึงระดับที่ต้องการเนาะ คราวนี้ เมื่อคุณอยากจะพัฒนาต่อจำเป็นอย่างยิ่งครับ ต้องออกจาก comfort zone เดิม นะครับ เพื่อจะมองหาเป้าหมายใหม่ แล้วก็ไปให้ถึงจุดหมาย ก็คุณก็จะได้ comfort zone จุดใหม่ ซึ่งถ้าเป็นจุดสูงสุดที่คุณต้องการก็แล้วแต่คุณก็จะหยุดอยู่แค่นั้นก็พอ แต่คนที่พัฒนาจริงๆเนี่ยเขาจะไม่รักไม่หวงแหนแล้วก็ไม่ติดยึดติดกับ comfort zone นั่นแสดงว่าคนที่มีความสำเร็จอยู่ในตัว เขาจะไม่ยึดติดกับความสำเร็จที่ผ่านมา แต่จะมองเป้าหมายใหม่ ซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่สูงกว่า comfort zone ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ อยากจะพัฒนาตัวเองต้องละทิ้ง comfort zone แล้วก็มองหาสิ่งใหม่ๆนะครับ ออกจาก comfort zone วันละนิด เพื่อชีวิตที่พัฒนาขึ้นนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่า comfort zone เราออกมาแล้ว เมื่อคุณออกมาปุ๊บคุณจะเกิดความไม่มั่นใจ เกิดความลังเลสงสัย รู้สึกกลัวในสิ่งที่จะต้องทำใหม่ๆนะครับ เอ๊ะมันจะไปได้ไหมเอ๊ะมันจะทำได้ไหมทำแล้วจะเกิดผลเสียอย่างนู้นอย่างนี้ไหมทำแล้วสิ่งที่เคยทำมามันจะสูญเสียไปไหม อันนี้นะคือการก้าวสู่ comfort zone นะครับ ก็คอยดูตัวเองไว้นะครับเนาะ เมื่อใดก็ตามที่เราถึงจุดอิ่มตัวของ comfort zone นั้นๆแล้วอย่าแช่นาน อยากจะพัฒนาก้าวออกมาครับ ก้าวออกมาจากสิ่งที่ไม่เคยทำ ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ทำในสิ่งที่ไม่กล้าทำ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณได้พัฒนาตัวเองอย่างน้อยวันละ1%อนาคตคุณไปได้ไกลตามที่คุณต้องการครับ สวัสดีครับ